โรมบทที่หนึ่ง ข้อสิบหกถึงข้อสิบเจ็ด จดหมายถึงธรรมิกชนในกรุงโรม เปาโลเขียนจดหมายมากมาย จดหมายส่วนใหญ่มีเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเปาโล พวกเขารู้จักกันดี จนเปาโลเขียนและถามเกี่ยวกับผู้คนที่คริสตจักร หรือบอกเหตุผลของผู้คนหากมีความเข้าใจผิด เปาโลจะปลอบใจผู้คนในจดหมายของเขา และเขียนวิธีแก้ไขปัญหา ทุกๆที่ที่เปาโลส่งจดหมาย พวกเขาเต็มไปด้วยความรักที่เขามีต่อคริสตจักร อย่างไรก็ตาม ในพระธรรมโรมซึ่งเป็นจดหมายที่มีชื่อเสียงที่สุดที่เปาโลเขียนแทบไม่มีเรื่องส่วนตัวใดๆ และนั่นเป็นเพราะว่าชาวโรมันเขียนขึ้นโดยที่เปาโลไม่เคยไปโรม เกี่ยวกับลักษณะส่วนตัวเพียงประการเดียวของจดหมายที่เปาโลเขียนก็คือ เขาต้องการไปคริสตจักรในกรุงโรม หลายครั้งว่าถ้าเขาสามารถไปได้ เขาต้องการแบ่งปันความสุขที่ได้พบปะกับเพื่อนพี่น้องในคริสตจักรที่กรุงโรม และเขาต้องการที่จะไปสเปนหลังจากนั้น เพื่อเผยแพร่พระกิตติคุณ ดังนั้นเปาโลจึงมีคำที่อธิบายความเชื่อของคริสเตียนในจดหมายที่เขียนถึงกรุงโรม ไม่เหมือนในจดหมายอื่นๆ ดังนั้น ชาวโรมันจึงกลายเป็นหนังสือในพระคัมภีร์ที่บอกเราเกี่ยวกับความเชื่อได้ดีที่สุด เปาโลพูดกับโรมขณะส่งจดหมายว่า ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ พระกิตติคุณบอกเราว่า เราได้รับความรอดจากพระเยซูที่สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเราอย่างไร เหตุใดจู่ๆเปาโลถึงบอกว่าเขาไม่ละอายในเรื่องนี้ นั่นเป็นเพราะว่าชาวโรมันมักคิดว่าการตายบนไม้กางเขนเป็นเรื่องน่าละอาย จักรพรรดิโรมันตรึงคนที่ต่อต้านรัฐ ผู้คนชี้นิ้วไปผู้ที่เสียชีวิตบนไม้กางเขนในฐานะคนบาป ดังนั้นเปาโลจึงเริ่มเขียนจดหมายราวกับว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับความคิดของพวกเขา โดยกล่าวว่า เพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิเดชของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด และเปาโลกล่าวว่า เมื่อก่อน ธรรมบัญญัติมีความสำคัญต่อผู้เชื่อ แต่ตอนนี้พระเยซูเสด็จมาอยู่เหนือธรรมบัญญัติ หลายคนพยายามรักษาธรรมบัญญัติแต่ทำไม่ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทำบาป แต่ตอนนี้การเชื่อในพระเยซูที่พระเจ้าส่งมาก็เพียงพอแล้ว มีเรื่องราวความเชื่อมากมายในกรุงโรม แต่นี่คือสิ่งที่เปาโลต้องการจะพูดจริงๆ เขาต้องการบอกเราว่าเราเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อในพระเยซู ผู้เสด็จมาหาเราด้วยพระคุณนอกเหนือพิธีการ และธรรมบัญญัตินั้นสมบูรณ์เมื่อเรารักกัน